คุณผู้ชมครับอีสานยังวิกฤตหนักจากพิษพายุเซินกานะครับทำให้มีฝนตกลงมาในหลายจังหวัดพื้นที่น้ำท่วมขังขยายวงกว้างด้วยนะครับโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดสกลนครน้ำจากหนองหานและเทือกเขาภูพานไหลทะลักเข้าท่วมตัวเมืองขณะที่อีกหลายจังหวัดก็เดือดร้อนหนักไม่แพ้กันครับทั้งน้ำท่วมบ้านเรือนและก็ถนนสายสำคัญถูกตัดขาด
ท่วมหนักทุกจังหวัดในภาคอีสาน โดยเฉพาะจังหวัดสกลนคร หนักที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี น้ำในอ่างเก็บน้ำต่างๆ เอ่อล้นท่วมทั้ง สิบแปด อำเภอ โดยเฉพาะหนองหาน เอ่อล้นไหลทะลักเข้าท่วมเขตเทศบาลนครสกลนคร สูง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร บางจุดสูงถึง สอง เมตร บ้านเรือนประชาชน ร้านค้า ได้รับความเสียหายอย่างหนัก ขณะที่ปริมาณน้ำในลำห้วยต่างๆ มีระดับสูงขึ้นต่อเนื่องและน้ำจากเทือกเขาภูพานยังไหลเข้าสู่ตัวเมือง ประกอบกับฝนตกต่อเนื่อง ทำให้ระดับน้ำท่วมสูงอย่างรวดเร็ว
รอบสิบปีเลยครับ
อืม
เพิ่งท่วมได้สองรอบนี้แล้ว
อืม
ก็รู้สึกว่ามันจะ น้ำมันจะไหลระบายยาก ที่ทั้งที่อยู่ใกล้หนองหานครับ
อืม
แล้วก็
หนักบ่ฝนเมื่อคืนหนักไหม
หนักไหมครับหนักหนักมากเลยครับไม่หยุดเลย
หนักมากเลยบ่
เพราะตรงนี้มันเป็นที่สูงอยู่แล้วนะ มันยังท่วมแล้ว
ขณะที่สูงท่วม
ครับถ้าอยู่อยู่ข้างล่างแถว เอ่อ แถวดอนงิ้วดอนอะไรที่ติดหนองหานน่ะก็ต้องหนักกว่านี้ครับ
นอกจากนี้น้ำยังท่วมถนนสายสกลนครอุดรธานี บริเวณหลักกิโลเมตรที่ สิบสาม รถเล็กไม่สามารถผ่านได้ รถใหญ่ต้องใช้ความระมัดระวัง และท่าอากาศยานสกลนครต้องยกเลิกเที่ยวบิน งดให้บริการชั่วคราว จนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติ เนื่องจากน้ำท่วมรันเวย์ เครื่องบินไม่สามารถขึ้นลงได้ ขณะที่จังหวัดมหาสารคามต้องปิดถนนสายโกสุมพิสัยท่าพระขอนแก่น หลังน้ำกัดเซาะคอสะพานสองจุดรถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรได้ ประชาชนต้องใช้ทางเลี่ยงหมายเลข สองสามสองสอง อำเภอโกสุมพิสัยไปอำเภอเชียงยืน แล้วมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดขอนแก่นแทน ด้านเจ้าหน้าที่ชลประทานจังหวัดมหาสารคาม เร่งอุดรอยรั่วอ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจาน หลังพบรอยรั่ว แปด จุด ถนนถูกตัดขาดเช่นกัน ทางหลวงหมายเลข สองสองเจ็ด สายอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ไปอำเภอสหัสขันธ์ ถนนเส้นทางอำเภอสมเด็จไปอำเภอกุฉินารายณ์ถูกน้ำกัดเซาะเสียหาย นอกจากนี้ สาม ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ถูกน้ำท่วมหนัก จังหวัดนครราชสีมายังอ่วม น้ำป่าไหลทะลักเข้าท่วมถนนทางเข้าหมู่บ้านตาลาด หมู่เจ็ด ตำบลโนนประดู่ อำเภอศรีดา สูง สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร ชาวบ้านกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย หลังคาเรือน เดือดร้อนหนัก รถเล็กไม่สามารถสัญจรเข้าออกหมู่บ้านได้ น้ำโขงมีระดับสูงขึ้นต่อเนื่อง ล่าสุดระดับน้ำโขงที่จังหวัดนครพนมอยู่ที่ สิบจุดห้า เมตร ห่างจุดวิกฤต สองจุดห้า เมตร ส่งผลน้ำโขงหนุนลำน้ำสาขา เอ่อท่วมพื้นที่ลุ่ม โดยบริเวณลุ่มลำน้ำบาง ชาวบ้านได้รับผลกระทบเกือบ สองร้อย หลังคาเรือน ส่วนที่จุดตรวจท่าเทียบเรือเพื่อการท่องเที่ยวเทศบาลเมืองนครพนม กรมเจ้าท่าประกาศงดเดินเรือข้ามฟากชั่วคราว เนื่องจากแม่น้ำโขงมีคลื่นและลมแรง ที่จังหวัดขอนแก่นผู้ปกครองทยอยเดินทางมารับบุตรหลานนักเรียนโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดขอนแก่นกลับบ้านชั่วคราว หลังกำแพงกั้นน้ำพังทลาย น้ำไหลเข้าท่วมโรงเรียนสูงกว่า หนึ่ง เมตร เบื้องต้นสั่งปิดการเรียนการสอน เจ็ด วัน หรือจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติ ด้านสถานการณ์น้ำท่วมภาพรวมของจังหวัดขอนแก่นยังไม่คลี่คลาย โดยเขตเทศบาลตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมือง มีบ้านเรือนประชาชนกว่า สามร้อย หลังคาเรือน ถูกน้ำท่วมสูง หลายหมู่บ้านต้องสัญจรเข้าออกด้วยเรือเท่านั้น ผลจากฝนที่ตกหนักทำให้ถนนถูกน้ำท่วมเสียหายหลายจุด ประชาชนควรตรวจสอบเส้นทางก่อนเดินทาง โดยสอบถามได้ที่สายด่วนกรมทางหลวง หนึ่งห้าแปดหก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ศูนย์ข่าวภาคอีสานสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน